ดูโจทย์จากพี่อ๋องนะดูโจทย์จากพี่อ๋องนะพร้อมนะพร้อมนะ
เรามีโจทย์ให้เรามีโจทย์ให้
พร้อมนะฮะ
พร้อมนะครับ
เอาเลยครับเริ่มเลยฮะ
อันนี้วาดแล้วเหรอ วาดอยู่วาดอยู่วาดอยู่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
โอเคมา
โอ้โหโอ้โห ดูสิเขาวาดอะไรอ่ะ
เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วนะเสร็จหรือยังฮะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
วินวาดครบหรือเปล่าวาดครบหรือเปล่า
ครบนะ
ครบน
ครบไหม
ครบนะ
ะ โอเค
นี่
ฮะ เขาบอกว่าถ้าครบแล้วห้ามเลิกนะ ใช่ไหมถ้าครบแล้วห้ามเลิกนะ
อีกทีได้ปะ
อีกที หมายถึงเขียนใหม่อีกทีวาดใหม่อีกทีหรือว่าคบกันใหม่อีกทีหนึ่ง
เขียนครับ
เขียนมาอีกทีหนึ่ง
อ๋อวาดใหม่อีกทีโทษนะโทษนะโทษโทษ
เธอ จะไปให้เขาคบกันใหม่ได้ยังไงเขาคบกันอยู่แล้ว
ขอโทษขอโทษ เอาเหรอ ขอโทษ
อ่ะวาดพร้อมนะ
ขอโทษขอโทษ
ดีไหม
ดีอ่ะ
<laughs> โอเค
อ่ะ
จบแล้วจ้า
มา
ไบรท์ครับ
ไบรท์ต้องตอบครับ เอางี้ก่อน
คุณมีเวลา10 วินาทีในการคิดวิเคราะห์
ให้อธิบายก่อนไหมว่าเขา
คุณลองพูดสิว่าเขาเขียนอะไรออกมาบ้าง
วาดอะไรเขาวาดอะไรบ้าง
อ่ะ
ไม้หนีบ
ลองดูสิ ฮะ
ไม่ดี
เดี๋ยวตอบเลยเหรอ
ไม่เอาไม้หนีบไปเลย
เดี๋ยวอย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิไม่ได้
ไม่ได้ คุณต้องพยายามหน่อยนึงไหมมันต้องมีความพยายามหน่อย
ต้องพยายามก่อนพยายามก่อนไบรท์ ไหนลองนึกครับลองทบทวนดูว่าวินเขาวาดอะไรบ้าง
ใช่
ลองดูครับ
มันเป็นเส้น
เป็นเส้น
มันเป็นเส้นเต็มไปหมดเลย
เป็นเส้นรูปอะไรเรารู้สึกได้ไหมว่ามันเป็นรูปอะไร
ยังไง
ไม่รู้สึกเลย
<laughs>
อ่ะ แต่ผมมีคำตอบในใจอยู่
มีคำตอบในใจ
มีคำตอบในใจ
ดังนั้น ไบร์ทครับเมื่อสักครู่นี้วินวาดรูปอะไรตอบครับ
บ้านครับ
บ้าน
บ้าน
อ๋อ
ทำไมคุณคิดไหมครับทำไมเขาถึงจะวาดรูปบ้านบนหลังคุณได้มีเหตุผล
มีเหตุผลไหมมีเหตุผลไหม
คือมันเป็นเส้นๆตอนแรกผมเขียนว่าเป็นกล่อง
ครับ
แต่เหมือนเขาเติมหลังคา ผมก็เลยแบบว่าเอ๊ะหรือมันจะเป็นมันน่าจะเป็นบ้าน
บ้านคำเดียวเหรอครับหรือว่าบ้านของเรา
เป็นบ้านเดี่ยว
อ๋อเป็นบ้าน
เป็นบ้านเดียว
บ้านเดี่ยว
บ้านเดียว
เป็นบ้านเดียว
บ้านเดี่ยว ครับผม
แต่คนอยู่ไม่คนเดียวนะ
แล้วแต่
ชื่อบ้านเดียว
อย่าไปบังคับเขา
อ่ะโอเคแล้วแต่ครับ
บ้านเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ผิดครับ เอาละครับผิดนะฮะวินต้องเฉลยครับ
อะไร
เตียงนอนครับ
เตียงนอน
เตียงนอน
เป็นเส้นๆใช่ไหมเป็นขาเตียงใช่ไหม
ใช่เป็นกล่องอะถูกแล้วผมวาดกล่องแล้วผม
ใช่
อ๋อ
ก็วาดหัวเตียง
อ๋อเป็นหัวเตียง
โอ้ หัวเตียงใช่
แต่คุณน่ะลืมวาดหมอนผ้าห่มอะไรอย่างงี้รู้ป่ะ
หมอนข้างอย่างเงี้ย
กลัวเขาจะงงเกินไปอะผมเลยแบบ
นึกออกไหม
เพราะฉะนั้นข้อนี้ไบรท์ตอบผิด
เอา
ใช่
ไม้หนีบมาเลยครับ
วิน
ไม่หนีบจ้ะ
เชิญครับวินจะได้ทำโทษฮะมาเลยครับ วินเชิญเลยครับตรงไหนก็ได้ ตรงไหนก็ได้
ตรงไหนดี
<laughs> ตรงไหนดี ตรงไหนดี ตรงไหนฮะ อ๋อ
น่ารักเข้ากับชุด
นี่ตรงหูเหมือนกันเลย คนหนึ่งหูขวาคนหนึ่งหูซ้าย
แต่นะ ถ้ามันเจ็บจนทนไม่ได้อ่ะบอกพี่นะลูกอย่าปล่อยให้เป็นห่อลงห่อเลือดเนาะ เดี๋ยวต้องตัดหูขึ้นมาพี่ก็ขนลุกเหมือนกันนะครับมาไบรท์
ไม่ถึงขนาดนั้นอ่ะมาต่อกันดีกว่า
ตาคุณวาดแล้วครับ
ครับ
โอ้โหมี40กว่าข้อ
<laughs> ไม่ถึงไม่ถึงไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง พร้อมไหมครับไบร์ท
ดูไม่ทันครับโทษ
ดูไม่ทันใช่ไหมฮะนี่เดี๋ยวให้ดูใหม่หนึ่งรอบ เดี๋ยวอะไรฮะ อ๋อเขาไปดูคำใบ้ไปดูคำใบ้ จำได้ยังฮะไบร์ทจำได้แล้วเนาะ
ได้แล้วครับ
โอเคนะครับพร้อมไหมฮะ พร้อมนะ อ่ะพร้อมแล้วเริ่มครับ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วเหรอครับ
ทำอะไรเมื่อกี้
คุณ
วิน
รู้สึกไงบ้างเขาวาดอะไรคุณรู้สึกอะไรบ้าง
รู้สึกเขาวาดอะไรเขาวาดอะไรบ้าง
รู้สึกเกาหลังให้ผมทำไม
<laughs> ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ
ขอหนึ่งรอบนะ
ขออี
ขออีกหนึ่งรอบอัน
ขอหนึ่งรอบ
กรอบ
นี้ยากอันนี้ยากมัน
เชิญฮะ
ไม่ยาก
แบบ มันกำกวม
<laughs>
เสร็จแล้วครับ
โอ
เขาวาดอะไรฮะวินเขาวาดอะไรบ้าง
้ ลองอธิบายดูว่าเขาวาดอะไร
มันยากอ่ะ
เขาวาดอะไรบ้าง
นึกตามนึกตาม
เขาวาดเหมือนเป็นวงลี
วงลี
วงลีวงกลมเนี่ยแหละครับ
ครับผม
แล้วมีขน <laughs>
มีขนด้วย
แบบว่า มีแบบเป็นแบบเส้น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 เงาะปะ
ฮะ
เงาะ
เงาะเหรอ
เดี๋ยวก่อนแก
เดี๋ยว
พี่ถามจริงแกจะตอบเงาะได้ลงคอจริงๆหรอ
อ้าวก็เป็นวงกลมแล้วมันมี
มันไกลจากเงาะมากเหมือนกันนะ
จริงเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่เงาะไม่ใช่เงาะไม่
แต่ที่พูดมามีทุกอย่างนะ วงลีเอ่ยเส้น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 เอ่ย
ใช่ วินเข้าใจถูกหมดเลยแต่นึกให้ออกว่าคืออะไร วินเข้าใจถูกหมดเลย
พระอาทิตย์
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 เหรอ
พระอาทิตย์สองดวงเป็นพระอาทิตย์สองดวงเหรอ
เดี๋ยว ไม่น่าใช่
ไม่น่าใช่
อ่ะ ต้องตอบแล้วครับต้องตอบแล้วฮะ
ตา แล้วมีขนตา
และคำตอบวินครับไบรท์วาดรูปอะไรให้คุณ1 2 3
ตาครับ
ดวงตา
เอาละครับดวงตานะไบรท์ เราต้องเฉลยละ
ดวงตาเป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ผิดครับไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ผิด คุณวาดอะไรไปมีวงรีแล้วมีเส้นเส้น
เส้นเส้นคืออะไรครับเฉลยคือ
มันคือรองเท้าครับ
รองเทา
รองเท้้า
โอ้โห
แล้วเขาว่าวาดรองเท้าผ้าใบด้วยนะที่เป็น
ใช่
เหรอ
วงรีแล้วก็มีเส้นเส้นเส้น
เขาละเอียดมากนะ
ไม่ มันเป
ละเอียดนะ
ละเอียดมากนะ
็นมุมท็อป แบบมุมนี้
อ๋อ มองจากด้านบนลงไป
มองลงไปมันเป็นเส้นเส้นไง
มองลงไป
พูดเลยนะนี่คือใช้หลัก การวาดรูปเป็นศิลปะแบบ abstract
ใช่ ครับผม
โอ้โห เบอร์นั้นเลยนะเบอร์นั้นเลยนะ
abstract นะ
แฟนคลับข้างหน้าอยู่
<laughs> เพราะฉะนั้นนะฮะข้อนี้วินตอบผิดนะครับ
เชิญจ้า
ไบรท์ครับ ลงโทษได้เลยฮะ
เราจะเล่นกันอีก2คำ
ครับผม
ทั้งหมด5คำเราก็จะได้รู้ว่าใครแบบว่างุนงี้งัน
ตรงไหนดีตรงไหนดีครับ นี่ครับ
โอเค